สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับ เรามีตู้ซิ่งครับมาชี้เป้ากันนะครับรายละเอียดคันนี้เป็น Toyota หัวจรวดครับ เครื่องยนต์เป็นตัว สาม แอล วางเทอร์โบซิ่งมาครับปั๊มแต่ง คันนี้ไฟท้ายขาวเบิกใหม่มาครับ หูกระจกชุบเงิน แล้วก็โบนี่เป็นโบสี่หกครับวางมาใหม่ แอร์เป็นแอร์มินิบัสเย็นเจี๊ยบครับล้อก็เป็น ที อี สามเจ็ด วี ครับนะโหลดหลังปั๊มแต่งมาเรียบร้อยครับท่อแต่ง เจ้าของบอกว่าคันนี้ผมใช้บรรทุกมอไซค์อยู่ตลอดนะครับก็ใช้งานอยู่ คันนี้สภาพรถค่อนข้างจะสวยนะครับทั้งๆที่เป็นรถเก่า ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับใครถูกใจก็สามารถติดต่อไปได้เลยผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อย สามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยครับคันนี้เจ้าของบอกว่า เล่มครบโอนภาษีปีหกหกครับ ถูกใจไงก็แนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับ คันนี้จากที่ถ่ายรูปมาที่ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ ทั้งภายนอกภายใน โอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ